ฮัลโหลอุ้ม เออมึงว่างปะ มาหากูหน่อยดิ คือมีเรื่องจะปรึกษาอะ อืมแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคโอเครออยู่ห้องเด้อ จ้า บ๊ายบาย
แบม
แป๊บนึงนะมึง
เร็วๆดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาเข้ามา
มีเรื่องอะไรเหรอ
เออมีเรื่องปรึกษาว่ะ
มีเรื่องอะไร
อยากรู้ว่าแบบถุงยางอ่ะมันป้องกันได้จริงปะวะมึงแนะนำหน่อยดิ
มันป้องกันได้นะ มึงอยากดูใช่ไหม
อืม
กูมีอยู่คลิปหนึ่งเดี๋ยวกูให้ดู
ไหน อ๋อ เออว่ะดีอยู่
เขาก็แนะนำวิธีการใช้ถุงยางไง
อืม
ดูไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องกันนะคะ วันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาสองก็คือแตงกวาแล้วก็ถุงยางอนามัยค่ะ ซึ่งแตงกวาเราจะแทนอวัยวะเพศชายกันนะคะ วันนี้เรามา รับชมวิธีการสาธิตดังนี้ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ 1. ควรดูขนาดถุงยางอนามัยไม่ควรใหญ่และเล็กเกินไปค่ะ
2ต้องดูที่ซองนะคะ ซองต้องไม่ฉีกขาดหรือว่าไม่หมดอายุค่ะ
3. ใช้เมื่ออวัยวะเพศชายแข็งตัวเต็มที่ค่ะ
4. ฉีกซองด้วยมือห้ามใช้กรรไกรหรือของมีคมค่ะ
ข้อ 5 นะคะ บีบกระป๋องนะคะไล่ลมออกค่ะ 6 หลังจากนั้นนำถุงยางไปสวมอวัยวะเพศ แล้วลูบถุงยางจนสุดอวัยวะเพศชายค่ะ
พอยัง
อย่าเพิ่งเดิน 7. ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ 8. ใช้เสร็จแล้วให้ใช้กระดาษทิชชู่รวบทิ้งขยะค่ะ
9 ห้ามนำอวัยวะเพศไปสัมผัสกันอีก เพราะเชื้ออสุจิยังคงมีชีวิตอยู่ อาจทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะถุงยางอนามัยสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะส่วนที่มันครอบคลุมไม่สามารถป้องกัน หูดหงอนไก่และเริมได้นะคะ ในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ถุงยางจะแตกขึ้นมา ให้รีบใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ รวมถึงตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะยังไม่มีการควบคุมการให้กำเนิดได้ 100% แต่ก็จะมีการควบคุมกำเนิดที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุด 99% คือ การทำหมัน การฉีดยาคุมกำเนิด การฝังยาคุมกำเนิด หรือว่าการใส่ห่วงยาคุมกำเนิดนะคะ แต่ก็จะมีวิธีที่สามารถทำได้สะดวกหรือว่าเป็นที่นิยมกัน ก็คืออาจจะทำให้ประสิทธิภาพนั้นลดลงเหลือประมาณ 91% ก็คือการรับประทานยาคุมกำเนิดนะคะ หรือว่าการสวมใส่ถุงยางอนามัย ซึ่งข้อดีของการสวมใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย คือสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย